อ่ะมากันอีกเรื่องราวหนึ่งดีกว่านะคะกับ ห้า อันดับเสื้อยืดวงร็อกเลยคนที่ชื่นชอบวงร็อกนะคะก็จะรู้จักแบรนด์ต่างๆที่เดี๋ยวแพรจะพูดถึงนะคะซึ่งก็เป็นเสื้อยืดที่หายากมากและราคานะคะสูงเป็นแสนๆเลยทีเดียวค่ะ เสื้อยืดยังคงเป็นแฟชั่นที่ได้รับความนิยมตลอดกาลยิ่งเป็นเสื้อยืดที่มีลูกเล่นและลวดลายสวยงามมากเพียงใดก็ยิ่งมีราคาสูงและได้รับความนิยมมากขึ้นเท่านั้นแต่เสื้อยืดที่เราจะนำเสนอให้รับชมกันวันนี้เป็นเสื้อทัวร์วงร็อกถือเป็นไอเทมชิ้นโปรดเลยนะคะอีกชิ้นสำหรับหนุ่มๆให้สะสมกันและแต่ละตัวนะคะก็มีราคาแพงเทียบเท่ากับของแบรนด์เนมบางตัวก็มีราคาสูงกว่ากระเป๋าแบรนด์เนมอีกด้วยล่ะค่ะ เริ่มต้นด้วยอันดับที่ ห้า Pink Floyd Animals Tour Shirt ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ วง Pink Floyd นะคะก็เป็นร็อกสุดคลาสสิกจากอังกฤษ วงนี้ค่ะมีลายเสื้อยืดสุดเท่ให้เลือกสะสมกันมากมาย และตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะคะที่มีราคาสูงเป็นที่ต้องการของนักสะสม เสื้อตัวนี้ค่ะผลิตขึ้นเพื่องานทัวร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดีไซน์ด้วยกราฟิกจากอัลบั้ม Animals ราคาอยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท อันดับที่ สี่ Suicidal Tendencies Hand Drawn Button Up Shirt นะคะ คงไม่มีสาวกพังคนไหนที่ไม่รู้จัก Suicidal Tendencies วง Hardcore Punk Thrash Metal จากแคลิฟอร์เนียวงนี้ ด้วยความเท่ที่มาพร้อมลุคผ้าโพกหัวและหมวกแก๊ปใบใหญ่ๆ กับเสื้อผ้าแบบ Oversize เป็นสไตล์ที่โดดเด่นของวงนี้ค่ะ เสื้อตัวนี้นะคะเป็นเสื้อที่ออกแบบโดยการวาดมือของ Rick Clayton หรือที่เรียกกันว่า อาร์ เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ ศิลปินแห่งวงการสเก็ตบอร์ด แล้วก็เป็นลายของปกอัลบั้มเดบิวต์ของพวกเขาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ด้วย เสื้อตัวนี้นะคะมีราคาถึง เก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ อันดับที่ สาม นะคะ Rolling Stones Knebworth Concert Shirt หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เสื้อยืดลายน่ารักน่ารักตัวนี้นะคะ เป็นของวงร็อกสุดเท่จากอังกฤษค่ะ The Rolling Stones นั่นเอง ที่ทำขึ้นเพื่อวางขายในทัวร์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก งาน Knebworth Festival เห็นลายเสื้อน่ารักขนาดนี้แต่ราคาไม่น่ารักตามลายเลยนะคะ เพราะเสื้อตัวนี้มีราคาสูงถึง สามแสนหนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ อันดับที่สองนะคะ Led Zeppelin Knebworth Backstage Pass Shirt หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อทัวร์จากวง Progressive Rock Classic Rock ชื่อดัง Led Zeppelin นะคะ เป็นเสื้อทัวร์ที่ถูกผลิตขึ้นในโชว์สุดท้ายก่อนที่จอห์น บอนแฮมมือกลองของวงจะเสียชีวิตลง เสื้อตัวนี้นะคะวางขายอยู่ใน eBay ปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ มีราคาสูงถึง สามแสนสองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเลยล่ะค่ะ และอันดับสุดท้ายนะคะ Kurt Cobain Sonic Youth T-shirt from nineteen ninety-four นะคะ จะสังเกตได้ว่าเสื้อทัวร์วงดนตรีส่วนใหญ่ที่มีมูลค่าสูงๆ ก็เป็นเพราะว่าความทรงจำในคอนเสิร์ตเหล่านั้นล่ะค่ะ รวมทั้งความทรงจำที่มีต่อศิลปินคนโปรดของพวกเขา เสื้อยืดตัวนี้นะคะ เป็นเสื้อทัวร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ที่ Nirvana ร่วมแสดงกับ Sonic Youth ในคอนเสิร์ตที่เมืองมิวนิกเป็นคอนเสิร์ตสุดท้ายนะคะ ก่อนที่เคิร์ต โคเบนจะจากไป แน่นอนว่าเสื้อตัวนี้ต้องมีราคาไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นสามพันสามร้อย บาทเลยล่ะค่ะ เรียกว่าใครที่ได้ไปคอนเสิร์ตร็อกพวกนี้นะคะ ต้องซื้อเก็บเอาไว้เลย ใครที่ได้ backstage หรืออะไรอย่างนี้ก็ต้องเก็บไว้ป้ายเป้ยอีกหน่อย ราคาสูงมากๆเลยนะคะ ของดิฉันก็จะมีแบบพวกดาราเกาหลีแบบจังกึนซอกริชคุณปาร์คจียองเซ็นให้เดี๋ยวจะเก็บเอาไว้ ถ้าทางจะมีราคามากเลยทีเดียวสำหรับช่วงนี้นะคะ หมดเวลาแล้วกับ High So Happenings นะคะ และชุดพิธีกรในวันนี้ขอบคุณเคมิสระค่ะสำหรับช่วงนี้แพรลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
อยากจะคุย
แหมเรา อืม
มีอยู่สี่ตัวที่บ้าน
โอ้โห
โธ่เอาจริง
ของจริงหรือเปล่า
ตัวร้อยสี่สิบ
โว้ยอันนั้นไม่นับ <laughs> ที่บอกนำเสนอมาแล้วคือเราเคยรวมซึ่งมีหนึ่งในนั้นนะติดอยู่ในเสื้อยืดที่แพงที่สุด
อ๋อ อ่ะ เสื้อเสื้อร็อกแบนด์ใช่ไหม
นอกเหนือจากนั้นก็เป็น Hermes หนังจระเข้เสื้อยืดตัวละสามล้านอะไรอย่างงี้
จ้ะ จริงป่ะ
จริง
ดูชนะเดชดีกว่าครับ
<laughs>